ฮัลโหล สวัสดีครับกลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ เป็นสีดำดุนะครับ นี่คือแบรนด์ TEH นะครับ คนไทยเป็นผู้นำเข้ามานะครับ แล้วก็จัดจำหน่าย หน้าตาดีเลย คือดูแว็บแรกเนี่ย จากตัวกล่องตัวแพ็กเกจเนี่ยนะครับทำดีมาก สวยมาก ผมได้มาทั้งหมด 3 เครื่องนะครับ มีสว่าน มีโรตารี่ แล้วก็มีไฟเป็น work light มีแบตเตอรี่ที่ชาร์จ อันนี้คือชุดแรกเนี่ยที่ผมได้รับมารีวิวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าแบรนด์นี้เนี่ยนะครับเจ๋งยังไง แล้วก็หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันครับอ่ะเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูแบตเตอรี่กับที่ชาร์จก่อนนะครับ นี่ เฮ้ย แบตเตอรี่ยังมีกล่องของมันอีกอะโคตรเท่อะ กล่องอย่างเดียวก็กินขาดแล้วเนี่ยนี่คือแบตขนาด 2 แอมป์นะครับ 20 โวลต์ มีที่เช็คแบตเตอรี่นะครับ และดีไซน์คือเหลี่ยมเป๊ะๆเลยนะครับ ถูกใจผมอีกแล้วนะครับ ทรงเหลี่ยม ด้านล่างสีแดงนี่คือเป็นยางทั้งแผ่นเลยนะครับ โอ้ดีเลยนะครับ กันกระแทกด้วยนะ กันลื่นด้วยนะครับ ทรงนี้คุ้นๆไหม ทรงนี้ คุ้นๆไหมครับ แบตทรงนี้นะครับ เป็นแบตทรงเดียวกับ Makita นั่นเอง เห็นไหมครับ นี่คือ Makita ตัว 3 แอมป์นะครับโอ้โห มาอีกแล้วครับ เครื่องมือที่ใช้กับแบต Makita เริ่มเยอะแล้วนะ เดี๋ยวดูซิว่ามันจะใช้ได้ไหมนี่ผมใช้กับดึกดำบรรพ์เลยครับ DTD 149 นะครับ ลองดูซิ โอ้ใส่ได้ เฮ้ย กดได้ด้วย อันนี้ผมบอกก่อนนะ อันนี้คือสว่านรุ่นเก่าแบบเก่ามากนะครับ ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องมือรุ่นใหม่ๆของ Makita เนี่ยจะติดหรือเปล่านะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะแต่สามารถใส่ได้นะครับ แล้วก็เครื่องมืออื่นๆ ยี่ห้ออื่นๆนะที่ใช้แบต Makita ได้ ก็สามารถใช้แบต TEH ได้นะครับ หมายความว่ามันแชร์เครื่องมือกันได้หลากหลายมากนะครับ แล้วถ้าเอา Makita ไปใส่กับเครื่องมือ TEH ได้ไหมเดี๋ยวลองดูนะครับ ต่อมานะครับเป็นที่ชาร์จนะครับ นี่แกะพร้อมทุกคนนี่แหละนะครับ มี warranty card นะนี่ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับนี่คุณดูดิเห็นไหม ที่รัดสายรัด โอ้โห อย่างดี ยังไม่เจอแบรนด์ไหนทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแล้วเนี่ยมีสกรีน TEH ด้วยครับ นี่ที่ชาร์จเป็นขนาดเล็กนะครับ แล้วก็เป็นดำแดง ชาร์จขนาด 2.3 แอมป์แสดงว่าถ้าชาร์จตัวนี้นะครับ เต็มเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงนะ นี่แล้วก็แขวนได้ เนี่ยถ้าแขวนต้องแขวนท่านี้ถูกไหม แล้วมันจะเสียบยังไงวะ เสียบขึ้นไปอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ เสียบขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยตัวแบต Makita นะครับลองเสียบดู เฮ้ยไฟขึ้นด้วย อ๋อแต่มันไม่อยู่นะ มันล็อกไม่อยู่นะครับ ตัวนี้ก็ล็อกไม่อยู่นะครับแสดงว่ามันแขวนไม่ได้เนี่ยจริงๆมันต้องสลับอีกข้างหนึ่งต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อแขวนแบบนี้ เวลาใส่เครื่องมือมันจะได้เป็นอย่างนี้ ถูกไหมเพราะว่ามันล็อกไม่ได้เนี่ยมันไม่มีแบบปลดล็อกนะครับเนี่ยปกติมันจะต้องมีตัวแบบให้ตัวนี้มันล็อกเข้าไป มันล็อกเข้าไปตรงนี้นะเพื่อมันจะได้ไม่ตกนะครับแต่กลายเป็นว่าตัวนี้มันล็อกไม่ได้นะครับเนี่ยมันล็อกไม่ได้แค่หนีบก็ไว้เฉยนะแล้วก็ชาร์จ นะครับแล้วเวลาออกก็ดึงออกธรรมดาเลยอันนี้ <laughs> นิดนึงนะครับอันนี้นิดนึงแต่ถ้าคุณวางกับโต๊ะก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่ามันชาร์จได้เลยวันนี้นะครับผมจะรีวิวตัวสว่านก่อนสว่านกระแทกนะครับของเขานะครับเปิดมานะครับ นี่ข้างในนะครับก็จะมีคู่มือนะครับมีดอกไขควงแถมมาให้ด้วยมีด้ามจับนะครับเพราะตัวนี้เป็นสว่านแบบใช้งานหนักนะครับมีแท่นชาร์จนะครับเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลย <laughs> เหมือนกันเลยนะครับเหมือนเลยนะครับแบตเตอรี่4แอมป์2ก้อนเลยนะครับโอ้ ไม่ธรรมดาเว้ยแล้วก็ตัวเครื่องนะครับนี่ครับ ตัวบักเอกเลยนะเป็นสว่านขนาดใหญ่นะครับโอ้ตัวนี้ไม่ธรรมดาทีนี้มาดูสเปคของเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ชื่อรุ่นนะครับ S-LD 135T เป็นค่อนข้างจะเป็นตัวท็อปของแบรนด์ตัวนี้เลยนะครับใช้กับแบต 20 โวลต์นะครับเป็นมอเตอร์ brushless ใส่ดอกได้ 1.5 ถึง 13 มิลนะครับ 1.5 นี่ถือว่าเล็กนะใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ปรับได้2 speed นะปกติ speed แรกนะครับ0ถึง 450 RPM นะครับแล้วก็ speed ที่2นะครับ0ถึง 1,750 RPM ความเร็วในการกระแทกเบอร์แรกนะครับ0ถึง 6,750 BPM นะครับแล้วก็เบอร์ที่2นะครับ0ถึง 26,250 BPM แรงนะ 20,000 กว่านะครับก็ถือว่ากระแทกเร็วนะแรงบิดอยู่ที่120 นิวตันเมตรนะครับโอ้โหเหลือๆนะครับเกินด้วยซ้ำนะครับนะแล้วก็สามารถปรับแรง torque ได้ 20 ระดับสเปคถือว่าสเปคดีมากนะครับแล้วก็จับดอกได้เล็กด้วยนะครับเนี่ยสำคัญตรงนี้แหละทีนี้มาดูเรื่องดีไซน์ของเขานะครับนี่คือครั้งแรกที่ผมจับตัวจริงเลยนะครับเริ่มจากหัวจับเลยนะครับหัวจับเป็นเหล็กนะเป็นโลหะนะครับแล้วก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะหัวจับแต่ตรงเนี้ยใหญ่นะตรงช่วงปรับตรงนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ปรับอยู่2ส่วนนะครับอันแรกก็คือปรับ torque นะเวลาเราใช้โหมดขัน นะครับโหมดไข นะครับเสียงลั่นมากนะครับเนี่ยโอ้ไม่ธรรมดาอันที่2นะครับตัวนี้คือปรับโหมดในการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดเจาะ โหมดไข นะหรือโหมดกระแทกนะอันนี้จะเรียงไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับปกติแล้วเนี่ยโหมดไขจะอยู่อันแรกนะแล้วก็จะเป็นโหมดเจาะแล้วก็โหมดกระแทกแต่โหมดไขแล้วก็จะใช้กับวงแหวนตัวนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายคือโหมดกระแทกนะครับปรับง่ายดีนะเนี่ยเป็นคลิกแบบชัดเจนด้านบนนะครับเบอร์1เบอร์2ปรับเป็นยังไงสบายเห็นไหมครับปรับง่ายปรับซ้ายขวานะโอเคตัวไฟ LED อยู่ข้างล่างแล้วแสงมันก็จะไม่เกิดเงาจากตัวนี้นะครับเหลี่ยมแบบเหลี่ยมจัดๆตัวนี้เหลี่ยมแบบเหลี่ยมมากๆโอ้โหเหลี่ยมทุกทรงเหลี่ยมทุกตรงนะแล้วก็ตูดแดงนะครับเขียนว่า Brushless Motor นะครับสวยมากเลยข้างหลังเห็นไหมเท่ไหม แล้วก็แบรนด์ชัดเจนมากนะ TEH นะครับด้านล่างนะครับตรงด้านหน้าสีดำตรงนี้นะครับเป็นพลาสติก ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับแล้วก็ตรงที่มี texture เห็นไหม texture นิดๆเนี่ยตรงนี้จะเป็นยางนะก็จะมียางมาแอบตรงนี้นิดหน่อยนะครับก็ระดับหนึ่งผมว่าถ้ามีเส้นสายอีกนิดนึงจะสวยขึ้นนะครับเห็นตัวใหญ่แบบนี้นะตัวนี้คอดเลยนะครับเวลาจับเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าตรงนี้จับง่ายนะจับง่ายจนรู้สึกว่ามือใหญ่ๆของผมเนี่ยโหวงเลยก็คือเขาทำมาเพื่อให้คนมือเล็กๆเนี่ยจับได้นะครับเนี่ยตรงนี้โดยรวมสวยนะครับโดยรวมสวย โอ้โหใส่เข้าไปแล้วแบบโคตรเท่ละดูนี่ เห็นไหม เนี่ยแล้วโลโก้เขาเป็นพื้นขาวเนี่ยมันทำให้แบบเด่นมากๆเลยเนี่ย เห็นไหม โอ้แล้วดำดุนะดำแดงนะครับ โอ้สวิตช์เหมือนกันเลยคือถ้าเรามาใช้ครั้งแรกหรือไม่ได้ใช้นานๆเนี่ยกดครั้งแรกมันจะยังไม่ติดเหมือนกับแบรนด์อื่นที่ผมเคยรีวิวนะมันจะเป็นอย่างนี้ก็คือกดครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่ติดเห็นไหม แต่กดครั้งต่อไปมันถึงจะติดนะมันเหมือนเป็นการกดครั้งแรกมันเหมือนเป็นการบอกเครื่องว่าเฮ้ยฉันมาแล้วนะฉันจะใช้งานเธอแล้วนะอันนี้ปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเป็นหลายแบรนด์ละ เสียงแปลกมากนะครับ นะฟอฟอเลยนะครับเพราะว่าตรงช่องหลังเนี่ยอะไรเห็นขาวๆข้างในไหมนี่คือใบพัดเหมือนเป็นตัวระบายความร้อนเนี่ยแล้วมันขู่ฟอฟอเลยนะครับ เนี่ยเสียงมันออกมาจากตรงนี้ ก็เอกลักษณ์ดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะอ่ะโอเคทีนี้มาดูด้ามจับตัวนี้นะครับว่าใส่ยังไงนะครับนี่มันเป็นแบบแง่งๆแบบนี้ก็เวลาใช้มันจะต่อกันแบบนี้เอาตัวนี้สอดเข้าไปซึ่งทางด้านนี้มันจะไม่มีเกลียวนะครับเกลียวจะอยู่ทางด้านนี้นะใส่แบบนี้แล้วก็หมุนเข้าไปนะครับของตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีแง่งนี้อยู่ใช่ไหมเนี่ยแง่งเนี่ยเห็นไหมครับวิธีการก็คือถอดนี้เลยนะครับแล้วก็เอามาประกบกันนะให้ตรง แล้วก็เอาตัวนี้สอดเข้าไปด้านนี้นะครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ล็อกแน่นเรียบร้อย นี่เห็นไหมครับเท่านี้ก็เรียบร้อยนะสามารถเอาไปเจาะปูนเจาะอะไรได้นะครับเดี๋ยวเจาะปูนเนี่ยผมจะใส่ตัวนี้ดูเวลาถอดก็นี่ นะครับ พอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราไม่ต้องถอดหมดก็ได้นะเราแค่ดึงออกมาอย่างนี้เห็นไหมนะแล้วถึงเวลาเรามาใส่ก็ใส่อย่างนี้ นี่ นะไม่ต้องมาใส่แบบที่ผมเริ่มแต่แรกนะครับเนี่ยแค่นี้ก็ ใช้ได้เลยเห็นไหมอ่ะไปเดี๋ยวเราไปทดสอบกันดูนะครับไปเดี๋ยวเริ่มแรกนะครับเราจะลองทดสอบนะการไขก่อนนะครับแต่เดี๋ยวผมจะไม่อะไรมากเพราะว่าตัวนี้มันไขได้อยู่แล้วล่ะนะครับเรื่องของการไขเพียงแต่ว่ามาดูเรื่องความละเอียดของมันนิดนึงนะครับ ผมจะลองที่เบอร์3แล้วกันนะผมจะเริ่มจากเบอร์3ด้วยสกรูขนาด3นิ้วนะครับลองไขดูแล้วก็ตรงนี้อยู่ที่เกียร์1นะครับไป ประมาณนี้ต่อไปผมปรับไปที่สักเบอร์8ไป โอ้ลงไปอีกนิดนึงนะครับลงไปจมเนื้อไม้ไปอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะ เนี่ยถ้าใช้เบอร์หนึ่งเนี่ย มันจะ เบอร์หนึ่งมันจะไขง่ายนะครับไม่ค่อยจะหลุดหัวเท่าไหร่นะครับเพราะว่าความเร็วมันกำลังดีตัวเดิมนะครับนั่นคือสกรูขนาด diameter 8 มิลนะใส่กับลูกบล็อกเบอร์13การล็อกนะครับดูนะครับการล็อกนะครับ เป็นหลายเสียงแบบนี้นะครับเบอร์ที่อยู่ที่เบอร์8นะครับ เนี่ยไม่ลงแล้ว ผมไปเยอะเลยนะครับไปเบอร์15นะครับ โอ้ โหเบอร์15ก็ใช้ได้นะครับเบอร์สุดท้ายครับเบอร์20แรงสุดเลยอันเนี้ยไม้มันถูกบีบอยู่ด้วยนะอยู่ตรงส่วนที่จะลงนะครับมันจะแน่นมากไปนะครับ1 2 3 20ยังอยู่ตรงนี้ผมจะปรับไปที่โหมดเจาะเลยนะครับจะไม่มีคลัตช์มาทำงานแล้วนะครับต้องค่อยๆไม่งั้นเดี๋ยวมันสะบัดใส่มือเรานะครับ เนี่ยเรียบร้อยลงได้นะครับเพราะมัน120นิวตันเมตรนะครับสบายออกนะครับ เรียบร้อยแรงชาติเลยโหมดเจาะนะผมจะใช้กับเจาะไม้นะครับขนาด25มิลนะผมปรับไปที่โหมดเจาะตรงนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะตัวเลขตรงนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะโหมดเจาะนะเบอร์2เร็วสุดนะครับไปนะครับ1 2 3โอ้เบอร์2ก็ได้ ใช้ได้เลยดูนะครับ โอ้ยสบาย โอ้สบายเลยครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ซึ่งสว่านบางตัวพวกประมาณถ้า60นิวตันเนี่ยเบอร์2เอาไม่อยู่นะครับเจาะไม้แบบนี้นะครับด้วยตัวนี้นะแต่ตัวนี้คือเบอร์2ก็อยู่แล้วนะเบอร์1ไม่ต้องเลยนะเพราะฉะนั้นงานมันจะเร็วขึ้นด้วย speed ของมันลองไม้เนื้อแข็งดีกว่าอันนี้ไม้ยางพาราลองกับเบอร์2นะ ไม่รอดแล้วนะครับเบอร์2ปรับมาที่เกียร์1เอา ผิดด้าน <laughs> หมุนผิดด้านไป โอ้สบาย เนี่ยลงแล้วถึงแล้วเนี่ยเรียบร้อยเบอร์1สบายครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยถึงก้นละที่เหลือก็กดอย่างเดียว ผมไม่อยากกระแทก สบายรูกลมๆสวยๆเห็นไหมครับ เนี่ยแล้วหนาด้วยนะจริงๆไม่ต้อง test ก็ได้นะเจาะเหล็กอะแต่เดี๋ยวผมจะเจาะอย่างนี้นะครับก็คือใช้ดอกใหญ่สุดที่ผมมีนะครับขนาดประมาณครึ่งนิ้วแล้วก็จะเจาะนำด้วยตัวนี้ 1/4 นิ้วอันนี้มันจับดอกได้ถึง13มิลนะครับอันนี้ก็ดอกค่อนข้างใหญ่อยู่ ที่ไม่เจาะทีเดียวเพราะอะไรมันเปลืองดอกนะครับ <laughs> ต้องเจาะ step นะครับมันถึงจะถูกต้องตรงนี้แล้วกัน ผมปรับโหมดเจาะเกียร์2นะครับ อุ้ยสบาย เนี่ยใช่ไหมกดแป๊บเดียว เรียบร้อย ไป ครึ่งนิ้วนะครับไป1 2 3 เรียบร้อย เจาะเหล็กสบายๆไงรูเบลเลอร์เลยสุดท้ายครับเจาะปูนครับไปโอเควันนี้ภาพไกลๆหน่อยนะเดี๋ยวได้เห็นว่ามันใช้ไอตัวด้ามจับนี้นะครับนี่คือปูนตัวเดิมตัวเดิมตัวดีเหมือนเดิมนะครับหนาไม่มีอิฐนะมีแต่ปูนหินแล้วก็ทรายเท่านั้นความแข็งแรงนี่หายห่วงนะครับเดี๋ยวเรามาลองเจาะกันดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับผมใส่กับดอกขนาด8มิลนะครับผมหาดอก10มิลไม่เจอนะแบบดีๆนะครับเจอแต่ตัวขี้เหร่ขี้เหร่ต้องให้เครดิตตัวเครื่องเขาหน่อยนะครับต้องใช้ดอกดีๆนิดนึงผมจะใช้กับตัวกริปจับตัวนี้นะครับหวังว่าน่าจะเห็นนะเปิดโหมดกระแทกนะครับแล้วก็เบอร์2เกียร์2นะครับ โอ้สบายคือน้ำหนักตัวเรานี่กดลงไปได้เลยนะครับคือเครื่องมันสามารถรองรับน้ำหนักตัวเรานะโดยที่รอบไม่ตกด้วยนะครับ เลือด เจาะได้สบายครับไปสรุปกันดีกว่าโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับอย่างแรกเลยนะผมยังไม่ได้ลองกับแบต Makita ให้ดูนี่ผมถอดมาเนี่ยผมเอาไปชาร์จกับเครื่องชาร์จของ TEH นะเนี่ยชาร์จได้นะครับชาร์จกับแบต Makita แท้ได้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับกด นี่ ปกติ ใช้ได้แน่นอนนะครับแบต Makita แท้ เป็นไงล่ะ solution นี้แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับตัวแบตของมันเองเนี่ยก็ไปใช้กับเครื่องมืออื่นๆที่ใช้แบต Makita ได้ไม่ว่าจะเป็นตัว Makita เองแล้วก็แบรนด์อื่นๆนะครับที่ใช้กับแบต Makita ได้ผมเอาไปลองแล้วใน shop ผมมีอยู่ประมาณ 2-3 แบรนด์ก็ใช้ได้หมดคุ้มอยู่นะครับทีนี้มาดูเรื่องของราคานะครับตัวนี้ถ้าเป็นเครื่องเปล่าไม่มีแบตเตอรี่ไม่มีที่ชาร์จนะครับอยู่ที่ 1,990 บาทถือว่าไม่แพงนะครับ120 นิวตันเมตรเลยนะถ้าเกิดเป็นเครื่องเปล่านะครับบวกแบต1ก้อนแล้วก็ที่ชาร์จอยู่ที่ 2,990 บาทนะเพิ่มมาแค่พันเดียวได้แบตกับที่ชาร์จเลยนะครับคุ้มมากแล้วก็ถ้าเกิดอยากได้แบต2ก้อนที่ชาร์จแล้วก็กล่องด้วยเหมือนที่เราแกะกล่องเมื่อตอนต้นคลิปเนี่ยนะครับชุดนั้นเลยเนี่ยอยู่ที่ 3,990 บาทนะถ้าใครอยากได้กล่องด้วยได้แบตเตอรี่2ก้อนที่ชาร์จด้วย 3,990 บาทก็ยังคุ้มอยู่เพราะว่าแบตมันสามารถใช้กับได้หลายเครื่องมือเลยก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะสรุปสุดท้ายนะครับเริ่มจากดีไซน์นิดนึงนะครับดีไซน์ตัวนี้ข้างบนสวยมากเลยผมยอมรับเลยนะตัวแบรนด์ทำให้ตัวเครื่องมันดูเท่ขึ้นมาเลย นะสีดำก็ดุนะครับสีแดงก็สดใสซาบซ่านมากแต่ข้างล่างนะครับผมเสียดายนิดนึงข้างล่างนี่คือเหมือนดีไซน์เขาหมดสต็อกหรือไงไม่รู้คือพอลงมาตรงนี้มันเรียบไปหน่อยเห็นไหมครับเนี่ยถ้ามองไกลๆนี่คือดำล้วนๆไม่มีแบบไม่มีเล่นลวดลายใดๆเลยนะครับมีแค่ขีดๆตรงนี้เท่านั้นเองแล้วก็ตรงฐานก็ไม่มีอะไรเลยครับเสียดายนิดนึงว่าดีไซน์ตรงนี้อาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่การ grip ทำให้คนมือเล็กเนี่ย grip ได้ง่ายนะครับเพราะตรงนี้เล็กมากตัวมันเองเนี่ยนะครับผมจะบอกอย่างนี้มีอยู่จุดหนึ่งที่เป็นจุดสังเกตนะครับก็คือเรื่องของสวิตช์เขาเนี่ยจะไม่ใช่แบบว่ากดปุ๊บติดเลย นะหนึ่งแล้วก็สองคือระยะในการที่เครื่องมันจะทำงานเนี่ยกดเข้าไปเนี่ยมันยังไม่ทำนะครับต้องเข้าไปเห็นไหม ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยประมาณนี้ถึงจะเริ่มทำงานแล้วก็เป็น step นะครับ เนี่ย เขาเรียกว่าระยะฟรีมันเยอะนิดนึงกดที่แรกจะงงว่าเอ้ยอ้าวยังไงแต่จริงๆมันต้องกดเข้าไปลึกกว่านี้นะครับแม้คนที่ไม่ชินนะคนที่ไม่ชินกับไกแบบนี้เนี่ยนะครับยังกะน้ำหนักลำบากนิดนึงนะครับในตอนแรกแต่เดี๋ยวใช้ไปเรื่อยๆก็น่าจะไม่มีปัญหาเร่งความเร็วได้นะครับด้วยนิ้วเรา มีประมาณ 5-6 step นะครับด้านในแต่มันจะแบบติดอยู่ติดๆกันมากๆนะครับนี่คือจุดสังเกตนะบอกให้รู้ไว้โดยรวม 120 นิวตันเมตรนะครับแรงบิดสูงมากซึ่งมันครอบคลุมงานเกือบทั้งหมดละสำหรับสว่านนะดีนะใช้ดีที่สำคัญตัวนี้รับประกัน 1 ปีผู้นำเข้าเป็นคนไทยอยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหนีหายไปไหนนะครับใครสนใจเจ้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับราคาก็บอกไปแล้วเริ่มแต่ 1,900 จนถึง 3,900 นะครับอยู่ที่ว่าคุณต้องการนะรูปแบบไหนสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายแจ่มนะสีดำมาอีกแล้วนะครับดำแดงนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย